พวกแกเด็กเก่าปะ
เราเด็กใหม่อ่ะ
เราก็เด็กใหม่อ่ะ เราก็เป็นเด็กใหม่เหมือนกัน เราก็เด็กใหม่อ่ะ แกรู้ป่ะว่ามันตึกศิลปะมันอยู่ตรงไหนอะ
เราไม่รู้เลยอ่ะ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันเขาก็ไม่รู้อ่ะ
ทำไงดีอ่ะ
ได้เวลาเรียนแล้วนะ
ไม่รู้ว่าตึกไหนเป็นตึกไหน ไปเรียนไม่ทันเลย
จริงเหรอ แกแต่เขาติดศูนย์น่ะ แล้วแกต้องไปแก้ศูนย์ที่ไหน เขาก็ไม่รู้อ่ะ แกเด็กใหม่เหรอ
ใช่เด็กใหม่เหมือนกัน
ติดศูนย์ ไม่รู้ต้องไปแก้ที่ไหน
น้องคะ
เฮ้ย
ถ้าน้องไม่อยากมีปัญหาเหล่านี้ น้องต้องมาเข้าค่ายนะคะ
ใช่พี่
ค่าย
รับน้อง
ไม่ประจำปีการศึกษา 2565
สามารถสแกน QR Code ตรงนี้ เพื่อดูรายละเอียดค่ายรับน้องปีการศึกษา 2565 ได้เลย
แล้วถ้าอยากมาค่ายรับน้องเนี่ยต้องทำยังไงบ้างเหรอคะ
ก็แค่ส่งใบยินยอม
และที่สำคัญอย่าลืมส่งผลตรวจ ATK ด้วยนะคะ
แล้วทุกคนสงสัยกันไหมคะว่า พวกเราคือใคร
ที่จริงแล้วพวกเราคือ ประธานบริษัท
ความจริงแล้วพวกเราคือ
สภานักเรียนรุ่นที่ 11 สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าใครอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมต่างๆเกี่ยวกับโรงเรียน จากพวกเราสภานักเรียนเนี่ยก็สามารถติดตามได้ที่ ตรงนี้เลยนะคะ
อย่าลืมไป follow กันเยอะๆนะ
ไว้เจอกันวันค่ายรับน้องนะคะ
อย่าลืมมากันนะ
ไว้เจอกันนะคะ